ก็ตอนแรกก็ขากระเพกกระเพกอะค่ะเดินสามขาเราก็ไม่รู้คิดว่าแบบเขาเหยียบอะไรหรือเปล่านะเจ็บขาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแบบพอไปหาหมอก็คือไม่ใช่เขาสะบ้าหลุดเอ็นฉีกไปแล้ว แล้วก็หมอบอกต้องผ่าตัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองหาข้อมูลใน Google ในเน็ตลอง search หาดูค่ะที่ไหนมีที่ไหนหมอเก่งอะไรเงี้ย ก็มาเจอที่นี่เพราะว่าแบบรีวิวเยอะก็เข้าไปดูรีวิวนะหลายๆอันอะไรเงี้ยพอมีรีวิวแล้วก็เชื่อมั่นระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็ลองมาปรึกษาหมอดูแล้วก็คุยกับหมอก็เลยตัดสินใจผ่าดีกว่าเพราะว่าถ้ามันไม่ผ่าหมอก็บอกว่าน้องก็จะพิการไปเลยอะไรเงี้ยใช้สามขา ก็เหลืออีกไม่กี่ปีให้เขาเดินปกติดีกว่า <laughs> ลองดูค่ะ
ก็ตัวนี้เนี่ยเป็นปัญหาคือเอ็นหลังหัวเข่าขาดแล้วก็ มีปัญหาคือสะบ้าเคลื่อนเอ็นหลังหัวเข่าขาดมันเกิดจากข้อสะบ้าที่มันหลุด
อ๋อ
แล้วมันก็เป็นการเสื่อมของข้อมานานพอมันเสื่อมมาเรื่อยๆเนี่ยเอ็นมันก็เลยค่อยๆเปื่อยยุ่ยแล้วมันขาดเราก็เลยจะไปเจอในสุนัขที่อายุแบบ
อ๋อ
5-6 ขวบขึ้นไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยกำลังวางแผนว่าเรากำลังจะผ่าเขายังไงแล้วก็จะมีแบบมันก็จะมีแบบพวกเหล็กดาม implant ต่างๆให้เรามาเทียบกับฟิล์มเอ็กซเรย์อะไรเงี้ยการวางแผนคือสิ่งสำคัญให้การผ่าตัดเรามันแบบไปได้ดีเราก็ เป็นไปตาม แผนที่เราต้องการเนาะมันก็คือแค่แบบเราต้องเตรียมพร้อมเสมอครับกับการผ่าตัดกระดูกสำหรับหลัง อันนี้ก็เป็นชุดผ่าตัด ก็ เดี๋ยวเราจะใส่ถุงมืออยู่2ชั้น ชั้นแรกมันจะเป็นถุงมือที่ค่อนข้างเหนียวเผื่อแบบถุงมือทะลุอะไรเงี้ย ก็จะเป็นสีเขียวอีกอันนึงจะเป็นสีขาว ก็สำหรับผู้ช่วยก็ใส่แค่ชั้นเดียวก็พอก็จะเป็นสีขาวแบบนั้น ก็ส่วนหลังจะจับพวกอุปกรณ์เยอะหลังจะเปลี่ยนถุงมือบ่อยมันก็จะใส่แบบ2ชั้นเลย นี่ก็จะเป็น สบู่ฆ่าเชื้อ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ล้างให้นานๆก่อน นี้เราก็ใส่แต่งตัว นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ ที่เราจะใช้ผ่าตัดกัน
ก็พอใจนะตอนแรกอ่ะผ่าตัดก็กังวลอ่ะกลัววางยาไม่ฟื้นกลัวตายอ่ะพอไม่ตายปุ๊บกลัวเจ็บอีกตื่นขึ้นมาเจ็บไหมอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็กลัวแบบกลัวไม่หายเสียตังค์แล้วเนาะเจ็บตัวด้วยไม่หายอีกก็จะเซ็งอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือดีนะน้องเดินได้แบบใช้ขาได้สี่ขาเกือบปกติแล้วอันนี้ยังไม่ถึง2 อาทิตย์เลยนะ หมอเหรอหมอเก่ง <laughs> บอกเลยว่าเก่งแต่หมอแบบจะพูดน้อยหมอจะแบบมีสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยเขาจะแบบอันนู้นก็ไม่นะไม่เกี่ยวอันนี้ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะน้ำก็วางตรงนั้นข้าวก็วางตรงนั้นน้องเขาไปกินเองไม่ใส่เฝือกด้วย <laughs> ตอนแรกหมอถามหมอครับผ่านอนโรงพยาบาลกี่วันแล้วก็เป็นห่วงเนาะกลัวแบบใครจะดูแลอะไรเงี้ยไม่ผ่าเสร็จกลับบ้านเลยฮะได้เหรอไม่ต้องนอนดูอาการเหรอไม่อยู่กับเจ้าของดีกว่าอะไรเงี้ยเราก็โอเคดีค่ะดีค่ะที่นี่ตัดสินใจไม่ผิด <laughs> ค่ะ